ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยประตู 4 นะครับทุกคน ตอนนี้เราเดินออกมาจาก MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยประตู 4 นะครับ เพื่อที่จะไป Big C Extra นะครับรัชดา ตอนนี้ Big C Extra รัชดา ตอนนี้เขามีการทำใหม่แล้วนะ แล้วก็ทำแบบสวยงามขึ้นนะ วันนี้เราก็เลยจะมากินข้าวกันที่ Big C นะครับ ก็มาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ สามารถที่จะมาลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แล้วก็เนี่ยเดินไป big C นิดเดียวนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทุกคนตอนนี้เราถึงที่หน้า Big C แล้วนะครับ อุ้ยตอนนี้เขาใช้เป็นแบบ อะไรอะ iPlace รัชดาแล้วนะ เขาตั้งชื่อเป็น iPlace รัชดา นี่ big C มินิ big C อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ KFC อะไรเงี้ยนะ เนี่ยโอ้เขาทำใหม่หมดเลย สวยงามมี KFC เนี่ย ร้านขายยาเป๊ะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวลอง เดินเข้ามาดูด้านในกัน วันนี้เขาบอกว่าศูนย์อาหารย้ายไปอยู่ชั้น 2นะครับ เดี๋ยวลองเดินอ้อมไปทางนี้ดู มีอะไร ไหนดูซิ อันนี้คือ ซูชิเริ่มต้นราคา10คำละ11 บาท อ๋อ ยังไม่มา นี่ไง ฮาจิบัง อุ้ยมันเหมือนเป็นห้างทั่วๆไปเลยเนาะ เนี่ยเชสเตอร์ก็มี อุ้ยอันนี้เป็นอะไรอะชาบู อุ้ยร้านชาบู โอ้ชาบู อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร เนี่ย is MR What's Bean is MR What Bean is MR ทุกคน คือเป็นสาขาใกล้บ้านแล้วเนาะ สามารถมากินอะไรแถวนี้ได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี อันนี้ก็เป็นวัดสัน นี่ วัดสัน อยู่ชั้นล่างเลยเดินเข้ามาก็เจอ อันนี้ก็เป็นแบบ ร้านคาเฟ่นะฮะ ดูร้านเสื้อผ้า เดี๋ยวลองเดินดูก่อน เขาบอกว่าโซนอาหารอยู่ชั้นบนปังสยาม มีร้านค้าแบบว่าเยอะขึ้นนะเนี่ย อันนี้เป็น S&P อ๋อคาเฟ่อเมซอนอยู่ด้านหลังนู้น มิสเตอร์โดนัทอ๋ออันนี้ก็เป็นร้านมือถือ เขาบอกว่ามันมีโซนอาหารด้วยอยู่ด้านนู้นหรือเปล่า อ๋อนี่ก็เป็นแบบว่าของขายทั่วๆไป เราไปดูโซนอาหารก่อนไหม อุ้ยอันนี้เป็นบานาน่ายังไม่เปิด นี่ไงทางเข้าชั้น 2 ทางไปทางเข้าบิ๊กซีฟู้ดคอร์ทศูนย์อาหารนี่ อยู่ตรงนี้ นี่ไงศูนย์อาหารบิ๊กซีชั้น2เอ้า อ๋อซุปเปอร์มาร์เก็ตให้บริการตามปกติอยู่ฝั่งนี้ศูนย์อาหารอยู่ฝั่งนี้ไปดูศูนย์อาหารดีกว่าเผื่อว่ามันเป๊ะ ลองไปดู ด้านหลังจะเป็นโฮมโปร หรือว่าถ้าไปด้านนู้นก็จะเป็นโซน shopping center เหมือนเดิมนะครับโฮมโปรพัทอยู่ด้านหลัง นี่ไงทุกคนเจอแล้วโซน อาหาร food โอ้ยมีแบบจุดนั่งกินเยอะแยะเลยอ่ะอ๋อนี่มีแลกการ์ดตรงนี้ ด้านหน้าแล้วก็ food ด้านใน อุ้ยไปดู food ร้าน food ไก่ทอดอุ้ยดีอยู่นะ มีไก่ทอดมีลูกชิ้นนะฮะมีแบบ อุ้ยกล้วยทอด กล้วยทอดกุ้ยช่ายอ๋อของกินเขาเยอะอยู่นะเนี่ยทุกคน ก็มากินที่นี่ได้เลยเนาะจริงๆแล้วอ่ะ ครัวในอ้วน เนี่ยครัวในอ้วน อันนี้อะไร101เหรอพาสต้า โอ้ด้านนี้ก็มี นี่ก็มีครัวอับสร ข้าวขาหมูนะครับ80 70 75เฮ้ยน่ากินอยู่นะแต่ว่าเราจะมากินสเต็กกันไงแล้วก็เลยแบบว่า บุญตรงเกียรติบุญตรงเกียรติข้าวมันไก่บุญตรงเกียรติ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ วลีมังสวิรัติเนี่ยข้าวราดแกง เริ่มต้น65ยำแซบ ยำแซบ ราชินีพริกสดข้าวคลุกกะปิอุ้ยเนี่ยเดี๋ยวมากินที่นี่เลยบะหมี่ข้าวแดงฮ่องกง หอยทอดวัฒนา วิน่ากินนะเริ่มต้น60เจมกะเพราถาดเริ่มต้น55แล้วก็ข้าวต้มมหาชัยเริ่มต้น45ราดหน้าฮ่องกงบายคุณแดง มีร้านกาแฟร้านกาแฟอะไรอ่ะวิน่ารักจังเลยอ่ะ วิร้านกาแฟด้วย อ๋อเขาน่าจะแบบเปิดเพิ่มอีกเยอะอยู่นะ ร้านช้อนเงินอาหารตามสั่งเริ่มต้น65ก๋วยเตี๋ยว50โอ้ยนี่ยาวๆไปตรงนี้เลยทุกคน อุ้ยมีชั้นนี้ด้วยเหรอเป๊ะมากเลยเขาทำใหม่เขาเหมือนเขาตั้งชื่อเป็น iPlace อะไรด้วยอ่ะ อุ้ยนี่ชั้น อ๋อคือสามารถขึ้นไปนั่งด้านบนได้เนี่ยนั่งเล่นอะไรได้ เนี่ย ทำใหม่นะฮะบิ๊กซีนะครับ โอ้เจ๋งอะ ตรงนี้เป็นโซนเด็กเล่นโอ้ยตรงนี้โซนอาหารเขาดีอยู่นะของกินเยอะอยู่นะ ไปลงไปได้ จองคิว ร้านสเต็กเราเดี๋ยว อุ้ยร้านกาแฟนี้น่าแบบว่ามานั่งกินเนาะว่างๆรู้แล้วว่าจะไปไหนมาบิ๊กซีดีกว่าทุกคน แล้วกาแฟเขาแบบเป๊ะอยู่นะเนี่ยมานั่งเล่นมานั่งชิลได้อะไรเงี้ยนะ ของกินก็เยอะด้วยที่สำคัญนะ เนี่ย กระเพาะปลา อันนี้น้ำเหรอ โอ้ย ของหวาน มีซูชิด้วยซูชิคำละ10 บาท15 บาท ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่เราพามาเดินดูอันนี้คือเป็นแบบโซนชั้น2เป็นศูนย์อาหารเป็น food court ของ บิ๊กซีรัชดานะครับที่ทำใหม่ล่าสุดอันนี้คือด้านในก็จะเป็นบิ๊กซีเนาะ แล้วเขาก็ทำใหม่แบบสวยน่าเดินมากเลยนะ โอ้โห ร้านทองไปเดี๋ยวลงด้านล่างกันไปจองคิว เราจะมากิน สเต็กกันวันนี้ที่ บิ๊กซีรัชดานะครับอยู่ใกล้บ้านแล้วค่ะเนี่ย แต่ตอนนี้เราเดินลงมาด้านล่างแล้วนะครับอันนี้ก็คือ นี่มีแบบ potato มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ผมสามารถที่จะมาซื้อที่ ของกินอุ้ยโกปี อุ้ยอยากกินชาเย็น นู่นคาเฟ่อเมซอนก็มีอยู่ตรงนู้น อ่ะไปกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวขอตัวไป อุ้ยก๋วยเตี๋ยว <laughs> พระนครก็น่ากินมาชามละ20 บาทนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมากินสเต็กอีทแอมอาร์นะครับใกล้บ้าน นี่เลยได้มาแล้วนะครับเมนูนะครับมีหลากหลายมากมาย สลัด คือผักนะครับ นี่น่าจะกิน <laughs> สเต็กหมูพริกไทยดำ129เพราะว่ากินอันอื่นมันอิ่มมันแน่นมาก มันจะกินอย่างอื่นไม่ได้อุ้ยนี่มีเงี้ยเบอร์เกอร์179เมื่อก่อนจะกินชุด ไหนนะ นี่เมื่อก่อนกินชุดนี้189แต่ว่ากินไม่ไหวมันเยอะเกิน อ่ะเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนเนาะ ประมาณนี้ ได้มาแล้วนะครับทุกคนอันนี้เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำแล้วก็ไก่ย่าง spicy นะครับแล้วก็เป็นแบบ มีขนมปังแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัดนะครับอันนี้จานแรกของเรานะครับ แล้วก็จานที่2ของเรามาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นสลัดนะครับนี่เลย จานสลัด ราด น้ำสลัดลงไป เรียบร้อยเดี๋ยวรออีกก็จะเหลือเป็นสปาเกตตี้ได้มาแล้ว สลัดนะฮะ แล้วก็มีสปาเกตตี้ น่ากินมาก นี่เลยนะครับ3อย่างนะฮะวันนี้ นี่ก็คือบรรยากาศภายใน ห้างบิ๊กซีนะครับนี่ตรงนี้คือยาโยอิกำลังจะมาเปิดนะครับแต่ว่ายังไม่มานะณจุดนี้ ประมาณนี้ด้านนี้ก็ มีร้านต่างๆเขาก็จะมาเปิดอยู่นะบิ๊กซีแต่ว่า อันนี้ก็คือ เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับ เนี่ยคาเฟ่อเมซอนขายเสื้อผ้าขายรองเท้าอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ A to Z โทรศัพท์ตู้อะไรก็มีนะ ด้านบนก็จะเป็นบิ๊กซีเหมือนเดิมนะครับด้านล่างก็จะมีการทำใหม่หมดเลยบิ๊กซีมินิบิ๊กซี KFC อันเดี๋ยวออกไปด้านนอกแล้วนะครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศตอนนี้เวลาบ่าย 3:30นะฮะเนี่ยก็จะเป็นแบบ feel นี้เนาะ มีร้านน้ำจริงๆอ่ะถ้ามันเป็นแบบว่าพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็มีตั้งร้านแบบเป็นตลาดด้านหน้านี่ก็ดีนะ เป็นตลาดแบบว่าขายของกินมีอะไรอย่างงี้นะเป็นแบบคาเฟ่อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการพามาเดินบิ๊กซีรัชดาฉบับปรับปรุงใหม่นะครับเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นกันแล้วนะครับนี่ก็คืออยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT ศูนย์วัฒนธรรมประตู 4 นะครับเดินย้อนกลับไปก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า